บทที่ สิบห้า มากเกินไปแล้วนะ ในช่วงปลายเดือนกันยาเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงมากขึ้น ใบเมเปิ้ลในสวนสาธารณะและตามถนนก็แดงขึ้นทุกวัน นักเรียนนักศึกษาที่มาอาศัยอยู่ปักกิ่งเพื่อเรียนหนังสือ ผู้คนมากมายที่ยุ่งกับการงาน ปู่ย่าตายายไม่ต้องดูแลลูกหลานเหมือนเช่นในช่วงฤดูร้อน คนสูงวัยในปักกิ่งสามารถออกไปเดินเล่นในตรอกซอกซอยเมื่อมีเวลาว่าง ไม่มีใครไม่ชอบฤดูใบไม้ร่วงที่สดชื่น แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ส่งผลกระทบกับเซียวจ้านและ wangyibo ทั้งสองคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งกลางวันและกลางคืน ตั้งแต่ผ่านช่วงเวลาที่คลุมเครือที่ผ่านมา เพิ่งเริ่มสัมผัสอย่างแท้จริงว่า การมีรักทางไกลเป็นอย่างไรตั้งแต่กลางเดือนกันยา เมื่อมาพูดถึง wangyibo เขามีกิจกรรมทางธุรกิจมากมายเช่นเคย ส่วนใหญ่จะดำเนินการในเซี่ยงไฮ้ หางโจว ฉางซา และเมืองอื่นๆประปราย นอกจากนี้บริษัทยังได้มอบซีรีส์เรื่องใหม่ให้เขา ซึ่งเป็นซีรีส์รักโรแมนติกธีมอีสปอร์ต ระบบงานมีการเปลี่ยนแปลงจากคนดูแลเดิม ซึ่งงานทั้งหมดตอนนี้ได้รับการจัดการโดยคังเวินที่ได้รับมอบหมายจากบริษัท เนื้อหาตรงนี้คือชื่อบุคคลที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและเป็นเหมือนฝันร้ายของ wangyibo แอดมินขออนุญาตทุกคนอ่านเป็นข้อมูล เป็นวิทยาทาน เป็นเนื้อหา แต่ไม่ได้เจาะลึกนะคะ แล้วมันเป็นข้อมูลทางธุรกิจ ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น ทางด้านเซียวจ้านยิ่งน่าสงสารมากขึ้นในช่วงนี้ เขาใช้เวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ซ้อมเต้นในห้องฝึกซ้อม เพื่อเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ต เอ็กซ์ ไนน์ ที่กำลังจะจัดขึ้นที่หางโจว แม่ของเซียวจ้านต้องการมาปักกิ่งเพื่อดูแลอาหาร สุขภาพ และช่วยเหลือเขาในช่วงนี้ แต่เซียวจ้านปฏิเสธ เพราะเขาไม่อยากให้เธอเห็นเขากลับมาแล้วทิ้งตัวลงนอนแบบเหนื่อยๆในทุกวัน เขาขอแค่ให้แม่ส่งอาหารและน้องถั่วมาอยู่เป็นเพื่อนเขา แม่บอกว่า กัวกัวสำคัญกว่าแม่ใช่ไหม เซียวจ้านบอกว่า ไม่ใช่ ฉันทนไม่ไหวที่จะเห็นแม่ทำงานหนักเพื่อฉัน และมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันที่จะเห็นพ่อแม่มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วแม่ก็ยังบอกอีกว่าลูกชายของฉันโตแล้วและไม่ชอบที่จะให้แม่ดูแล เห็นได้ชัดว่านี่เป็นสัญญาณแห่งความรักต่อแม่ของฉัน รักแม่จริงๆ เซียวจ้านพลางคิด ในวันหนึ่งปลายเดือนกันยา หลังจากที่ฝึกฝนเป็นเวลาห้าวันติดต่อกัน เซียวจ้านรู้สึกเหนื่อยมากจนสงสัยในชีวิตของตัวเอง แน่นอนว่าฉัน ฉันไม่เหมาะกับการเต้น ทำไมฉันเต้นแล้วเหนื่อยจัง กระดูกแทบหัก เอ่อ ทำไมดูเหมือนประโยคนี้ใครเคยพูดมาก่อน ฉันคิดว่าการเต้นถือเป็นหายนะของฉันจริงๆ อ่า เวลามีคนรักอยู่ใกล้ๆ ฉันคงดีใจกว่านี้ คิดถึงวันที่ครูหวังสอนเต้น เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เซียวจ้านก็แอบร้องไห้เบาๆ ชั่วครู่หนึ่ง เซียวจ้านส่งข้อความหา wangyibo การเต้นมันเหนื่อยจริงๆ เหล่าหวัง หลังจากส่งข้อความไปแล้ว เซียวจ้านก็ผ่อนคลายไปสักพักหนึ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับพ่อแม่ เขาต้องแสร้งทำเป็นว่า ฉันเป็นซูเปอร์แมน ฉันไม่ได้ทำงานหนักเลย มีเพียงต่อหน้าคนรักเท่านั้นที่บ่นได้โดยไม่มีแรงกดดันทางจิตใจและความกังวลใดๆ อีกสักพัก เซียวจ้านก็ส่งข้อความหา wangyibo ว้าว ฉันเหนื่อยมาก วันนี้พี่ฝึกซ้อมทั้งวันอีกแล้วเหรอ อ๋อ หวังอี้ป๋อ ฉันเจ็บเอว หลัง แขนขาแทบแยกออกจากร่าง โอ้ สงสารจัง สงสารครูเซียว ถ้านายรู้สึกสงสารฉัน นายรู้สึกเอ็นดูฉัน ทำไมนายไม่มาสอนฉันล่ะ อ่า ได้เหรอ เป็นไปได้จริงเหรอ ผมจะขอลางานแล้วไปสอนพี่ โอเคไหม เซียวจ้านพูดไม่ออกแล้วเกือบลืมไปว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนโง่ <laughs> ก็ว่าไม่ได้ เรื่องของเซียวจ้าน หวังอี้ป๋อจริงจังเสมอ หลังจากนั้นเซียวจ้านไม่ได้ตอบข้อความของหวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อจึงถามไปว่า ทำไมพี่ไม่พูดออกมาล่ะ ที่รัก โอเคไหม ผมจะไปที่นั่น ไปได้หรือเปล่า ผมสามารถสอนพี่ได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวล เซียวจ้านอ่านประโยคนั้นแล้วตอบกลับข้อความด้วยอีโมจิมองบน อย่าล้อเลียนคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะจริงๆคิดถึง แต่ไม่พูด ผ่านไปสักพัก เซียวจ้านก็ส่งข้อความอีก ฉันเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมาก หวังอี้ป๋อรู้แล้วรู้สึกเศร้าใจ โอเค เอาอย่างนี้ คนละครึ่งทาง ที่รัก ช่วยอัดวิดีโอให้ผมหรือวิดีโอคอลก็ได้ ขอให้ผู้ช่วยถือโทรศัพท์ให้ แอบวางไว้ตรงมุมไหน สักที่หนึ่ง แล้วผมจะอยู่กับพี่ โอเคไหม ขณะที่พูดคำนั้นออกไป หวังอี้ป๋อรู้สึกไม่ดี หากเขาไม่ต้องทำงานอยู่ที่นี่ตอนนี้ คงรีบไปที่นั่นเพื่อเคียงข้างไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม แต่ตอนนี้ทำได้เพียง มองผ่านหน้าจอเท่านั้น เมื่อเซียวจ้านเห็นประโยคนี้ ปฏิกิริยาแรกของเซียวจ้านคือ หวังอี้ป๋อล้อเล่นหรือเปล่า แต่จริงๆก็รู้สึกหวั่นใจ ว้าว โรแมนติกมาก ครูหวัง นายไม่กลัวใครว่าที่จะเคียงข้างฉัน ว้าว แล้วนายยังเล่าให้หานเกอฟังอีก มันน่าขำนะ ผมไม่กลัวหรอก สงสัยว่าที่รักกลัวอะไร ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่เคยมีความรัก อาอาอา รับรู้ รับทราบ ฉันจะฝึกซ้อมต่อไป และฉันจะถ่ายวิดีโอให้นายคืนนี้ เมื่อการฝึกซ้อมสิ้นสุดลงก็ดึกมากแล้ว เซียวจ้านอาบน้ำแล้วมานั่งกอดน้องถั่ว พร้อมโพสต์ข้อความบนเหวยป๋อ ใช้แคปชั่นว่า ฉันอยากแลกเปลี่ยนชีวิตกับเจียนกัว เป็นมนุษย์ต้องขยันจริงๆ ต้องหาเงินมีกินมีใช้ แต่ก็ต้องทนกับความเจ็บปวดจากสิ่งต่างๆ รวมถึงความรักด้วย ลูกแมวตัวน้อยมีความสุขขนาดไหน กินดื่มมีคนดูแล และยังสามารถอยู่กับคนที่รักที่ชอบได้อีกด้วย เจียนกัว กัวกัวอา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันอิจฉาเธอ เหมียว เหมียว หลังจากนั้นไม่นาน หวังอี้ป๋อก็วิดีโอคอลผ่านวีแชท เซียวจ้านรับสาย แล้วหวังอี้ป๋อก็พูดว่า ที่รัก พี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ขณะเดียวกันเจียนกัวอยู่ในอ้อมแขนของเซียวจ้าน หลังจากได้ยินเสียงของชายคนนั้นทางโทรศัพท์ จากที่นอนอยู่บนเตียงก็ยกขาสั้นๆขึ้นปีนไปที่หน้าอกของเซียวจ้าน แลบลิ้นสีชมพูของเธอออกมาเลียที่คางของเซียวจ้าน เซียวจ้านหัวเราะเบาๆ ลดศีรษะลงแล้วจูบที่หัวของเจียนกัว หวังอี้ป๋อเห็นภาพนั้น อ้อ เธอ จูบเธอเหรอ จูบเจียนกัวเหรอ หวังอี้ป๋อลุกขึ้นจากเตียงแล้วมองไปที่ภาพตรงหน้าผ่านหน้าจอแทบไม่เชื่อสายตา เซียวจ้านพูดไม่ออก ไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ เธอเป็นแค่ลูกแมว ไม่ ไม่ได้นะ เธอเป็นผู้หญิง แล้ว ที่รัก จ้านเกอ พี่ไม่เห็นหรอว่าเธอจงใจยั่วโมโหผมเมื่อกี้ เธอจุ๊บพี่ต่อหน้าผม หวังอี้ป๋อแยกเขี้ยวแล้วอวดเล็บสิงโตของเขาบนหน้าจอ ปากของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เธอยั่วนายเมื่อไร พระราชาแห่งเหอหนานมีความริษยาแผ่ไพศาลน่ากลัวจริงๆ เมื่อก่อนหวังอี้ป๋อกังวลว่าฉันจะกินขนมตอนเที่ยงแทนข้าว แต่ตอนนี้กลับกังวลพร้อมความอิจฉาเจียนกัวงั้นเหรอ เซียวจ้านพลางคิด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ดูสิ ดู จุ๊บอีกแล้ว อีกครั้งแล้ว น้องถั่วที่อยู่อีกด้านหนึ่งของหน้าจอโทรศัพท์ดูเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงตะโกนของหวังอี้ป๋อ และยังคอเคลียเลียใบหน้าของเซียวจ้านต่อไป ดวงตาของหวังอี้ป๋อเบิกกว้าง ดูดุร้ายราวกับเสือที่อยากจะกินลูกแมวตัวนั้น <laughs> รีบให้เธอออกไปเร็วๆ ผมจะไม่ทนเห็นเธอจุ๊บพี่อีกแล้ว จ้านเกอ จ้านเกอ ที่รัก เซียวจ้าน ได้ยินผมหรือเปล่า เซียวจ้านหัวเราะอย่างหนักจนไม่สามารถหยุดได้ โอโอโอ กลัวกลัว ไปเล่นที่อื่นสักพักนะ ไปเล่นที่อื่นก่อน อี้ป๋อโกรธมากจนจะกระอักเลือดอยู่แล้ว น้องถั่วดูเหมือนจะเข้าใจกับสิ่งที่เซียวจ้านพูด เหมียว เหมียว เจียนกัวถอยกลับไปอยู่ที่ข้อพับแขนของเซียวจ้าน อย่ากอดเธอนะ วางเธอลง ไม่ ไม่กอดเธอ ผมจริงจัง เซียวจ้าน มันทำให้ผมโกรธจริงๆ ไม่สำคัญว่าพี่จะจุ๊บหรือสัมผัสเธอ แต่วิดีโอคอลแสนหวานถูกน้องถั่วจอมเจ้าเล่ห์ขัดขวาง ขัดจังหวะ โดยจงใจส่งเสียงเจตนาไม่น่ารักเลย เซียวจ้านเม้มริมฝีปากแล้วมองดูพฤติกรรมนี้ มันเหมือนกับตอนที่เขาถามว่า นายชอบหวังเถียนเถียนหรือเปล่า หวังอี้ป๋อ คนมีสติดีๆที่ไหนจะอิจฉาแมว หลังจากที่ wangyibo ทำตัวไร้สาระเป็นเวลา สิบห้า นาที ในที่สุดเซียวจ้านก็นำน้องถั่วกลับไปที่ที่นอนของเธอข้างเตียงของเขา จะหัวเราะผมจนตายเลยเหรอ wangyibo นั่นน้องถั่ว ผมไม่สนใจว่าใคร ใครบอกให้เธอจุ๊บพี่ ผมเท่านั้นที่มีสิทธิ์จูบพี่ได้ โอเค โอเค ฉันจะไม่ยอมให้เธอจุ๊บฉันอีกต่อไป โอเคไหม <laughs> เป็นเรื่องที่ดูน่ารักในมุมมองของคนที่มีความรัก มันช่างหาอะไรเปรียบได้ในเวลาเช่นนี้ แล้วเซียวจ้านผู้ฝึกซ้อมการเต้นอย่างหนักมาตลอดทั้งวัน กอดโทรศัพท์มือถือของเขาแล้วบอกกับแฟนหนุ่มว่า คิดถึง รักนาย อยากจูบนายคนเดียว อี้ป๋อที่ฉันรักมากที่สุด เตี้ยนกั๋วไม่สำคัญเท่านาย แน่นอน อ่า ต้องการปลอบผมเหรอ เกิดอะไรขึ้นครูเซียวถึงพูดหวานแบบนี้ วันรุ่งขึ้น wangyibo ไปอัดรายการเทียนเทียนเซียงซาง เอ่อ หรือรายการเดเดอัพนะคะ บันทึกก็เกี่ยวข้องกับแมวเช่นกัน wangyibo ก็กำลังกอดแมวแมนคูนตัวใหญ่แล้วจ้องไปที่แมวในอ้อมแขนของเขาอย่างว่างเปล่าเป็นเวลานาน ก็แค่คิดถึง ผมก็คิดถึงพี่ คิดถึงจริงๆ จ้านเกอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งหมดคือแฟนฟิคชั่น แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอื่นใด ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ